สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดลต้าค่ะ หลังจากที่รีวิวลิปสติกกันไปนะคะ เราคราวนี้นะคะเราจะมารีวิวกาชาปองคิตตี้นะคะ ซึ่งเป็นของหวงของแม่นะคะ มีกี่อันเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห นี่ค่ะ ให้รีวิวตรงนี้ค่ะ รีวิว มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะขอเป็นคิตตี้ก่อนแล้วกันนะคะ คิตตี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ขอเปิด นี่ เป็นสีแบบเป็นแบบคิตตี้นะคะ เป็นร้าน ร้านขายน้ำชานะคะ แต่จะมีของขวัญมาให้ด้วย นี่ เป็นอย่างนี้ค่ะ ของขวัญกล่องสีชมพูนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย มีแบบว่าเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ใครรู้นะคะ คอมเมนต์ด้วยค่ะ โอ้ยลืมเก็บค่ะ โทษทีนะคะเล่นมุกค่ะ มาสีต่อไปเลยดีกว่า เอยเอ็นตอนต่อไปเลยค่ะค่ะพูดผิด ต่อไปนะคะ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ค่ะ ตัวอะไรคะตากล้อง
แบดแบดค่ะ
อ๋อ ตัวแบทแบทค่ะ แบทแบทนี่คือทำหน้าน่าเกลียดมากนะคะ นี่นะคะ เป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้มีเค้กมาให้ นี่ข้างในแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ตัวแบทแบทนะคะ ตัวที่สอง ต่อไปตัว My Melody My Melody ตัว ตัวที่ชอบที่สุดนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่าแตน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 นี่ค่ะ My Melody ข้างในมันจะมี อุ้ยมีแก้วชามาด้วย ไม่ใช่ค่ะ มีแบบถ้วยเค้กนะจานเค้กนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ด้วย อุ้ย อืม อันต่อไป อันต่อไปนะคะ อันนึงปิดดีกว่าค่ะ ปิดเดี๋ยวกันนะคะ ปิด อนุญาตนะคะ ปิดไม่ปิดไม่เข้าค่ะ ตากล้องครับปิดให้หน่อยค่ะ อันนี้ค่ะ อันต่อไปเลยค่ะ
ผิดที่ค่ะ
ก่อนนะคะ
ผิดที่ค่ะ
ต่อไป
วางผิดที่
อันต่อไปนะคะ นี่คือตัวอะไรคะตากล้อง
ชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไรลืมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดูข้างในกันดีกว่าค่ะไม่ต้องบอกชื่อ อุ้ยตัวนี้น่ารักเหมือน My Melody เลยอะ ตัวนี้ตัวอะไรใครรู้บอกด้วยนะคะ นี่ จะเป็นแบบประตูอะค่ะ ประตูสีเหลือง แล้วก็ มีมีอะไรไม่รู้อะค่ะ เขาเรียกว่ากาน้ำหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจ น่าจะกาน้ำเลยนะคะ อันต่อไปดีกว่า ต่อไป อันต่อไปนะคะ เฮ้ย My Melody ใส่หมวกอะค่ะ My Melody ใส่หมวก เป็นแบบสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบ เป็นแบบนี้ค่ะ มันเหมือนอันนี้เลยอ่ะ อืมมันเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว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 อะไร
ชินนามอน
ตัวต่อไปชินนามอนนะคะ
ชินนามอนโรล
ชินนามอนโรนะคะ
มีช่วงนี้ เดี๋ยว
อ่า นี่ชินนามอนน่ารัก ชินนามอนนะคะ เป็นแบบที่เปิดอยู่ตรงหูนะคะนี่ เปิดไม่เจอ เดี๋ยวนะคะ อืมนี่ ข้างในเป็นแบบสีขาวนะ อืม อ่ะตัวหมดแล้วค่ะ แกะแค่นี้แล้วค่ะ อืม ถ้าใครอยากได้นะคะ ไปซื้อที่เซเว่นนะคะ เก็บสแตมป์ให้ดีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้ กาชาปองนะคะ อืมโอเคปิดก่อนเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ